สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปแก้ปัญหานะครับสำหรับกรรไกรนะครับที่ นี่ครับอ่า เรียกว่าด้ามจับเรานะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเป็นนานๆนะครับ ด้ามจับเราก็จะเหล็กก็จะ ล้า ลงมาเรื่อยนะครับทำให้เหล็กติดกันนะครับ เวลาเรา อาจจะใช้งานนะครับ เราก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ด้ามจับเรา เขาโดนกันถูกกันไหมครับ วันนี้เรามาแก้ไขง่ายๆครับ เพื่อที่จะ ให้ ปลายกรรไกรเรานะครับ เสมอกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวช่วยเราก็จะมีนะครับ เศษท่อ พี วี ซี นะครับ หรือใครมีท่อแป๊บนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะทำการ ใส่ที่ ปลายของ ท่อนะครับ จากนั้นนะครับ เราออกแรงนะครับ ง้างนะครับ ง้างที่ด้ามจับนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มได้นะครับ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ก็ ด้ามจับเรานะครับ ได้ง้างออกแล้วก็ กรรไกรเรานะครับ เริ่ม ชิดกันแล้วนะครับ ก็เหลือปลายนิดนึงนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้า ยังไม่พอใจครับ ก็สามารถทำได้ใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับกรรไกรนะครับที่ ด้ามจับนะครับ ชนกันทำให้เราไม่สามารถ ทำการใช้งานได้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ